สวัสดีครับพี่น้อง ตลาดข้าวไทยอยู่ในอันดับที่เท่าใดของโลก พ่อใหญ่กานต์จะพาไปเบิ่งพี่น้อง อ่า ให้เกษตรกรชาวนาไทยได้เตรียมรับมือเนาะครับเนาะ อ่า คลิปนี้มีประโยชน์แล้วก็ ราคาข้าวนาปีจะราคาแพงบ่เนาะครับเนาะ พ่อใหญ่กานต์จะพาไปเบิ่งในส่วนของคลิป อ่า ของสำนักข่าว อ่า ไอ้อรุณอมรินทร์พี่น้องที่เพิ่นนำเสนอมา อ่า เพราะว่ากลไกการตลาดราคาข้าวตอนนี้นี่ ณ ปัจจุบันนี้นี่ถือว่าขึ้นๆลงๆ แต่ว่าเขาเข้าตลาดราคาโลกก็ยังสูงอยู่ ก็เลยว่าก็เลยพาไปเบิ่งว่าไอ้ข้าวไทยนี่อยู่ในอันดับที่เท่าใดของโลก แล้วผลิตได้ต่อปีนี่จักตัน ส่งออกได้จักตันเนาะครับเนาะ ราคาข้าวนาปีที่ผลผลิตเขาจะออกนี่แพงบ่นะครับเนาะ ไปเบิ่งฟังครับ
เกษตรโดยเฉพาะข้าวเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นประเด็นมากนักสักเท่าไหร่เลยทำไมมันจึงเป็นแบบนั้นครับคำตอบเป็นแบบนี้ครับปีนี้ราคาข้าวในตลาดโลกถือว่าสูงมากนะครับถ้าเรามองไปที่ข้าวเปลือกคำว่าข้าวเปลือกคือยังไม่ได้สีตอนนี้เนี่ยหนึ่งตันเนี่ยราคาที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถ้าเกิดว่าเทียบกันกับทั่วๆไปแล้วจะประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองมีความหมายปีนี้เนี่ยเกษตรกรชาวนาอาจจะรู้สึกดีมาพอสมควรทีเดียวถึงแม้ว่าผลผลิตอาจจะไม่ค่อยดีเพราะปรากฏการณ์เอลนิโญแต่มาดูแบบนี้ครับหลายๆครั้งเลยที่ประเทศไทยเชื่อนะครับว่าประเทศไทยนั้นเป็นยักษ์ใหญ่และเป็นมหาอำนาจในเชิงของข้าวเพราะบ้านเราเป็นประเทศที่มีการส่งออกข้าวเนี่ยนะครับเป็นปริมาณนะครับเยอะที่สุดเป็นอันดับที่สองเลยรองจากอินเดียแน่นอนนะครับว่าอินเดียประเทศเขาใหญ่เริ่มเทิ่มเลยนะครับเขาสามารถผลิตข้าวได้เยอะมหาศาลเขาก็เลยส่งออกได้มหาศาลเช่นเดียวกันต่อจากนั้นก็เป็นประเทศไทยครับเพราะเราสามารถผลิตข้าวได้จากนั้นเนี่ยนะครับเราจะมีส่วนหนึ่งเลยเก็บเอาไว้บริโภคเองแต่เรามีมากจนกระทั่งอีกส่วนหนึ่งนะครับเราสามารถที่จะส่งออกไปขายได้ที่ตลาดโลกและเป็นอันดับที่สองด้วยประเทศไทยเองผลิตข้าวได้นะครับโดยประมาณสักปีละยี่สิบล้านตันด้วยกันแต่ท่านทราบไหมครับว่าข้าวทั่วโลกนี้เนี่ยเขาสามารถผลิตได้เท่าไหร่เขาสามารถผลิตได้ถึงประมาณสักสี่ร้อยกว่าตันนะครับต่อปีมีความหมายประเทศไทยเนี่ยเล็กมากเลยเรามีตลาดข้าวประมาณแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเพียงแต่ประเทศที่ผลิตข้าวเยอะที่สุดเลยสองประเทศแรกนี้เนี่ยคือจีนกับอินเดียครับจีนเองเนี่ยเขามีการบริโภคข้าวครับและบริโภคข้าวเยอะเพราะฉะนั้นเขาผลิตเยอะที่สุดแต่บริโภคภายในประเทศเขาเลยไม่ได้ส่งออกอินเดียเองครับเขาก็ผลิตข้าวได้มหาศาลรองจากจีนด้วยเขามีการบริโภคข้าวภายในประเทศเป็นส่วนใหญ่ส่วนน้อยๆที่เขาส่งออกกลายเป็นส่วนที่เยอะที่สุดในตลาดข้าวนะครับนอกเหนือไปจากนี้ประเทศอื่นๆที่เขามีการผลิตข้าวส่วนใหญ่เขาบริโภคภายในกันพอดีบ้านเราเองครับเป็นบ้านที่สามารถผลิตข้าวได้เกินกว่าความจำเป็นในการบริโภคภายในประเทศเราก็เลยส่งออกแต่เราจะไปประมาณตนว่าเรานั้นมีสัดส่วนที่ใหญ่มากในตลาดโลกและเราสามารถกำหนดราคาข้าวในโลกนี้ได้ไม่เป็นความจริงนะครับ ถ้าเราผลิตข้าวขึ้นมามีสายพันธุ์ที่ดี เช่น ป้องกันการเป็นเบาหวาน ข้าวซึ่งมีสายพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมา เราก็สามารถขายข้าวนะครับ จากเดิมที่เขาเรียกว่าเป็นสินค้าที่เป็นดาษดื่น commodity ให้กลายเป็นตัวผลิตภัณฑ์ได้ ถ้าทำแบบนี้แล้วเราก็มีความหมายประเทศไทยนั้น จะสามารถยกระดับอุตสาหกรรมข้าวได้ เกษตรกรเองสามารถมีรายได้ที่มากไปกว่าปกติ แต่แน่นอนนะครับว่าคำว่าการปลูกข้าวไม่ได้มีความหมายว่าใครๆก็สามารถทำได้ดีเท่ากันนะครับ เพราะบางพื้นที่บ้านเราก็จะมีผลผลิตต่อไร่สูง บางพื้นที่อาจจะได้ไม่เยอะ มีหลากหลายปัจจัยครับ แต่สำคัญมากๆคือความใส่ใจนะครับในการที่จะปลูกข้าวเพื่อให้ได้ผลผลิตต่อไร่ที่สูงขึ้น และมีเม็ดข้าวที่สวยงาม และเก็บเกี่ยวในเวลาที่เหมาะสมมากที่สุด และนี่แหละครับน่าจะเป็นทางออกที่ดีไปกับการที่ว่าเราจะมีการพึ่งตัวรัฐบาลแต่เพียงอย่างเดียว ในเรื่องของการหนุนราคาข้าวครับ